ลุงป้อมเล่าให้ฟังว่า คืออย่างงี้พี่ดีถามลุงป้อมว่าลุงป้อม เวลากลุ้มใจฟังเพลงไหมฟังเพลงอะไรลุงป้อมหันไป ไม่เคยกลุ้ม
อืม
ไม่ฟังเพลง
อืม
ไม่ฮัมเพลงบ้างเหรอไม่เคย ชอบเพลงอะไรบ้างไหมไม่ฮัมไม่ฮัมไม่ฟังเนี่ยอาจจะชอบอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
ไม่
ไม่เลย
เรื่องเพลงไม่ ตั้งแล้วแกก็นั่งสักพักเดียว ตั้งแต่เรียนจบจปลนะก็ไปรบเวียดนาม
ครับ
ไปรบต่างประเทศตอนลาคุณแม่เนี่ย เกือบจะบอกคุณแม่ไปแล้วว่าลูกอาจไม่ได้กลับ
อืม
ไปรบลาคุณแม่ไปรบไปรบแล้วก็ไปรบแกก็บอกว่าไปสนามรบรบแล้วรบเล่ารบแล้วรบเล่า ทหารจึงไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่ศพก็ไม่ทิ้งไงต้องแบกศพเพื่อนกลับมาให้ได้ เอากลับมาให้ลูกแก้วเมียขวัญเขาไง
อืม
เฮ้ยแกนั่งเล่าจนมันตกใจมากเลยเว้ย คือเรียนจบปุ๊บกูไปรบเลยกูไม่เคยฟังเพลง
ไม่มีชีวิตเป็นรุ่นนะเออไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ แล้วแต่ละแกก็ แล้วเจอพี่ดีก็ ไม่ฟังเพลงเลยหรอคือแกก็เพลงอะเนาะพี่ดีบอกตายละไม่เคยเจอ บอกพี่บางทีก็มีเหมือนกันนะพวกเราหลายคนก็นั่งทำแต่งานก็ไม่มีฟังเพลงอะนะเนาะบางทีก็ลืมไปเลยว่าเพลงมันแบบอะไรอย่างเงี้ยลุงป้อมบอกลบทั้งวันไม่ลบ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 อย่างเดียว
อืม ฟังแต่เสียงลูกกระสุนเสียงระเบิด
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ถามว่า
อืม
ไปเกาะขอบโต๊ะขอตำแหน่งผบ.หรือเปล่าไม่เคยคุณทักษิณฟังดีๆนะ ลุงป้อมบอกว่าไม่เคย ไปเกาะขอบโต๊ะตอนจบผบ.ทบ.แล้วไปขอเขาเป็นปปช.หรือเปล่าประธานปปช.หรือเปล่า บอกอันนี้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยเสียงดังเลยนะบอกว่าตอนนั้นแกสมัครแกติดแล้ว
อืม
จะอยู่กลุ่มนี้แล้วเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เขาจะเลือกประธาน
อืม
ไม่ต้องไปขอใครแล้วเป็นแล้ว
อืม
แล้วบอกว่าอ้าวแล้วทำไมพูดอย่างนี้มันก็พูดเรื่อยไปอะ
<laughs> พูดไปเรื่อย เออ
เธอเขาเรียกเธอว่ามัน
เออ
นายกเขาเรียกพ่อเธอว่ามัน เข้าใจไว้ด้วยนะถ้าทหารเขาเรียกพ่อเธอว่ามันเนี่ย เธอ จงเตรียมตัวเธอพี่แป๊บเขาเรียกแตรนอน
<laughs> อ๋อ
แล้วล้อมรอบพวกนี้ทหารหมดเลยนะ ไม่คนที่ไม่เป็นทหารมีฉันจะมีนิติพงษ์หอนาคสองคนเท่านั้นเอง <laughs> ตอนนั้นทหารหมด ไม่มีใครไม่เป็นทหารเลยนะ นั่งกันเต็มเลย อาหารเต็มเลยทหารเต็มเลยฉันแยกไม่ออกเลยตรงไหนอาหารและทหาร
<laughs>
แล้วลุงป้อมก็อารมณ์ดีมากอารมณ์ดีจริงๆ
อ่า อ่า
คือเหมือนกับว่ามันได้จัดการไปเรียบร้อยแล้วมันจัดการไปเรียบร้อยแล้วคือมันไปกันละ มันไปกันละแล้วก็แกก็เหลือของแกเท่านี้ละแกก็สู้ในนามพรรคเพราะยังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
อืม
แต่บอกก็สู้ในนามพรรคพรรคมันเหลือแค่ไหนก็แค่นั้นใครไม่มาก็ไม่มาเดี๋ยวเรียกประชุมใหญ่แล้วก็ตั้งกรรมการชุดใหม่มาแล้วบอกแล้วจะขับเขาไหมไม่ต้องขับเราคนใจดีอยู่ด้วยกันได้
อืม
ลุงป้อมพูดอย่างนี้กูไปไม่เป็นเลยเว้ยพี่ก้อง
<laughs> เออ
เราคนใจดีเขาอยู่เรามาตั้งนานก็อยู่ไปด้วยกัน อยู่ไปด้วยกันไม่ขับ
อืม
ใครออกเลยสักคนอยู่ไปด้วยกัน แล้วแกก็พูดถึงนฤมลบอกว่าแล้วคุณนฤมลเนี่ยเขาอยู่ในพรรคกล้าธรรมเฮ้ย นฤมลเนี่ยนั่งตรงเนี้ยนั่งเนี่ยที่นั่งที่เธอนั่งเนี่ยตรงเนี้ยปอง นั่งตรงเนี้ยนั่งตรงเนี้ยนั่งทำไมไม่รู้มัน มาแต่เช้ามันก็นั่งมาตรงเนี้ย แล้วคนนะมานะมาคุยกับเรานะบางทีเขาจ้องตาเหมือนว่า
<laughs> อ่า
ไปสิฉันมีเรื่องจะ
เออเออเออเขาจะคุยกันส่วนตัวผู้ใหญ่จะคุยกัน
มันก็ไม่ไป
อ๋อ
ไอ้ฉันจะไปว่าอะไรมันได้ล่ะเขาเรียกว่าฉันนะผู้ใหญ่ไอ้ฉันจะไปว่าอะไรมันได้นะมันก็ไล่ไปสิไอ้ฉันก็คนแก่นนะเนาะอ้าวก็ไล่ไปสิ
อืมอืม
แล้วปล่อยให้มันนั่งทำไมอ่ะ เอ๊ะแล้วมีคนไล่แล้ววะแกก็บอก วันนั้นนั่งคุยกันนะฉันรู้สึกฉันหัวเราะตลอดเวลาหัวเราะฉันบอกเอ๊ะลุงหนูขำเกินไปป่ะเนี่ย เอ้ยไม่หรอกสบายสบาย สบายแล้วบ้านแกนี่นะมีทีวีติดตลอดทุกที่เลย
อืม
ทีวีติดตลอดทุกที่ เปิดทุกช่องอ่ะ อยู่ตรงไหนมีทีวีหมดทีวีหมดมีทีวีหมดเลยอ่ะ
เอามอนิเตอร์ข่าวอะ
ตลอด
อืม
ตลอดเวลาทหารและอาหารน่ะประกอบกัน
อืม
ตรงนั้นอันนี้เล่าให้ฟังนะ
นะ นึกภาพออกกันนะที่พี่ปองเล่าถึงที่ลุงป้อมเล่าให้ฟังว่าใคร ทุกเช้ามาถึงเลยปุ๊บนั่งเฝ้ามาทำไมก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะเออนึกถึงคนแบบหนึ่งอ่ะ
มันจะมีคนแบบนี้
เออมีคนแบบนี้นะให้เจ้านายเห็นหน้า
ก็เหมือนตอนพลเอกชวลิตยงใจยุทธน่ะมันก็จะมีคนแบบนี้ไปเฝ้ากันตอนเช้าและไอ้คนที่เฝ้าที่เช้าคนแรกมันต้องเฝ้าถึงตอนค่ำด้วยนะ
อ่า นะ อ่า
บ้านซอยปิ่นประภาคมอ่ะ
เป็นคนสุดท้าย
ต้องเป็นคนสุดท้ายด้วยเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่นัดปุ๊บเนี่ยไอ้ที่มันขอตอนเช้ามาตอนเช้ามืดตอน 5:30เนี่ย
อ่า
มันจะไม่ได้อะไรเลย
เพราะไอ้คนมาตอน4 โมงเย็นเอาไป <laughs> เพราะฉะนั้น
อันนี้ถามคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ได้ค่ะ
เออมันเลยมีตำนานที่รัฐมนตรีไฟแช็กรัฐมนตรีที่เคียบุรีไง
เออ
จำได้ไหมโอ้ย ปึ๊บ
เออใช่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 แล้วก็ถือที่เขียบบุหรี่เดินตาม
เออ นาย เออนายสูบบุหรี่ปุ๊บเนี่ยถือบุหรี่ที่เคบุรีเดินตามเขี่ยได้ทุกที่ตลอดเวลา
เออ
โอ้เนี่ยนะได้เป็นรัฐมนตรีก็มี
ไม่ถูกเขี่ย
ไม่ถูกเขี่ย เพราะคุณมีที่เขี่ย
แต่ลุงป้อมเนี่ยอารมณ์ดีน้ำหนักลดลงใช่อารมณ์ดีแล้วก็พูดจารู้เรื่อง
อืม อืม
ก็แค่พูดจาว่าไม่เป็นไรล่ะลุง ฉันเป็นคนใจดี
อืม
เราก็อยู่กันไป ฉันนึกใจว่าเอ้า อยู่กันไปไงวะ
<laughs>
เออก็อยู่กันไปขังไว้ที่นี่แหละ
เพราะขั
เออ
บก็ไม่ได้มีผลอะไรขับไปก็มีพรรคใหม่สำรองเข้าทางอีก่
ใช ใช่
เออก็อยู่ให้อึดอัดกันไปแบบเนี้ย
ทำลงวินัย
เออ
ทำลงวินัยไป